โอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการติดท็อป 4 ณ ปัจจุบัน จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดในปัจจุบัน กลางเดือนพฤศจิกายน 2025 โอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการติดท็อป 4 เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก UCL ในฤดูกาลเศษ 2025 ส่วน 2025 ส่วน 2026 นั้น ถือว่ายังคงเป็นไปได้สูง แต่ต้องต่อสู้ในกลุ่มทีมคู่แข่งที่สูสีกันมาก 1. สถานการณ์ในตารางคะแนนปัจจุบัน หลังผ่านไปประมาณ 11 นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในกลุ่มทีมที่เกาะกลุ่มกันแน่น เพื่อแย่งชิงพื้นที่ท็อป 4 และท็อป 6 อันดับ 4 โควต้า UCL ซันเดอร์แลนด์มี 19 คะแนน อันดับ 5 ถึง 7 สเปอร์ส แอสตัน วิลลา และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 18 คะแนนเท่ากัน ผลต่างประตูได้เสีย Goal Difference นี่คือจุดที่แมนยูไนเต็ดต้องระวัง โดยพวกเขามีผลต่างประตูได้เสียเพียง บวก 1 ซึ่งต่ำกว่าคู่แข่ง โดยตรงอย่างสเปอร์ส บวก 9 และแอสตัน วิลลา บวก 3 สรุป ช่องว่างจากพื้นที่ท็อป 4 นั้น แคบมาก เพียง 1 คะแนน ทำให้พวกเขาสามารถขยับขึ้นไปอยู่ในท็อป 4 ได้ทันที ที่เก็บชัยชนะได้ ขณะที่คู่แข่งสะดุด แต่ความได้เปรียบเรื่องผลต่างประตูได้เสียยังเป็นรองอยู่ สองการคาดการณ์จากอัตราต่อรอง Bookmakers Odds and Implied Probability การประเมินจากอัตราต่อรองล่าสุดของบริษัททรัพย์พนัน ซึ่งสะท้อนการวิเคราะห์โอกาสจากหลายปัจจัย ชี้ให้เห็นว่าแมนยูไนเต็ดถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มผู้ท้าชิงที่สำคัญรองจากทีมเต็ง ทีม อัตราต่อรอง odds โอกาสโดยใน Implied Probability เชลซี เศษ3ส่วน5 62.5%แมนยูไนเต็ด เศษ4ส่วน1ถึงเศษ11ส่วน4ประมาณ 20%ถึง 26.7%ท็อตแนมฮอสเปอร์ เศษ5ส่วน2 28.6%นิวคาสเซิล เศษ7ส่วน4 36.4%ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนซิตี้ เต็ง1ถึง3มากกว่า 75%สรุปแม้ว่าจะมีโอกาสโดยในที่ต่ำกว่าทีมเต็งหลักอย่างเชลซี ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแมนซิตี้ แต่แมนยูไนเต็ดถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสสูงสุดที่จะสอดแทรกเข้ามาติดท็อป 4 ร่วมกับสเปอร์สและนิวคาสเซิลซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังมีศักยภาพที่จะทำได้ สามอปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อโอกาสติดท็อป 4 ปัจจัยเชิงบวก สนับสนุนโอกาส โค้ชคนใหม่ การเข้ามาของรูเบน อโมริม ได้นำสไตล์การเล่นใหม่ๆ ที่เน้นเกมรุกมากขึ้น ดังที่เห็นจากสถิติ expected goals XG และจำนวนโอกาสยิงที่สูงที่สุดในลีกช่วงต้นฤดูกาล ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมกำลังสร้างสรรค์โอกาสได้ ไม่มีเกมยุโรป การที่แมนยูไนเต็ดไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ ณ ปัจจุบันถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในการรักษาความสด และมีสมาธิกับการแข่งขันในลีกเพียงอย่างเดียว ทำให้สามารถลงเล่นด้วยทีมชุดที่ดีที่สุดได้ในทุกสัปดาห์ ขุมกำลังที่แข็งแกร่ง ทีมมีผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง และมีประสบการณ์หลายคน ซึ่งสามารถสร้างความแตกต่างได้เมื่อเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาล ปัจจัยเชิงลบ ความท้าทาย ปัญหาการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตู conversion rate แม้สถิติ XG จะสูง แต่สถิติการยิงเข้าประตูจริงยังไม่สอดคล้องกัน มีการระบุว่าได้ 6 ประตูจาก XG 10.1 3 หลังผ่าน 5 นัด แสดงว่ามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ความสม่ำเสมอ ผลงานยังคงมีความไม่แน่นอน มีช่วงที่ฟอร์มดี และช่วงที่ฟอร์มตกอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังที่ต้องแก้ไขเพื่อรักษาตำแหน่งในกลุ่มท็อป 4 เกมรับที่เสียประตูง่าย การเสียถึง 18 ประตูจาก 11 นัด ข้อมูลตารางคะแนนล่าสุด ถือเป็นจำนวนที่สูงมากสำหรับทีมที่ต้องการติดท็อป 4 และมีผลต่อผลต่างประตูได้เสียโดยตรง สรุปโดยรวม โอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะติดท็อป 4 ในฤดูกาลนี้จึงอยู่ในระดับปานกลางถึงสูง และขึ้นอยู่กับการปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำประตู และความมั่นคงของเกมรับ ระดับโอกาสวันที่ 6 พฤษภาคม 10 มีโอกาสที่ดี แต่ต้องแข่งกับกลุ่มทีมที่สูสีกันหลายทีม และต้องแก้ไขจุดอ่อน เรื่องการจบสกอร์อย่างจริงจัง เงื่อนไข แมนยูไนเต็ดต้องเปลี่ยนโอกาสในการทำประตู ให้เป็นประตูให้ได้มากขึ้น และใช้ประโยชน์จากการที่ไม่มีภาระในเกมยุโรปให้เต็มที่ โดยเฉพาะการเก็บชัยชนะในเกมที่พบกับทีมที่อันดับต่ำกว่าให้ได้อย่างต่อเนื่อง